สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มารีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น เรียวบิ EKK สองหก น้ำหนักเบานะครับลานเบาอ้าว อันนี้ติดจานเอ็นมาจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยซ้อมมาเมื่อกี้แล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวใครซื้อก็จะแถมจานเอ็นไปให้เลยนะครับผม นะครับสายสะพายก็ เอายืมมาจากมือสองญี่ปุ่นครับนู่นๆเป็นเป็นพวนเลยนะครับอ้าวลองดู EKK สองหก เรียวบิลานเบานะครับน้ำหนักสี่โลกว่านะครับตัวนี้ สวิตช์เป็น auto run นะครับหมายถึง กดดับไม่ใช่ auto run นี่หมายไปกดดับตรงตรงนี้นะถ้ากดแล้วก็ดับ ชกขึ้นก่อนอ่าเอาชกลง อ่ะไปลองดู จริงๆเขาเขาตัดมาแล้วแหละพักหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ นี่เป็นสนามซ้อมของทรัพย์ศิรินะครับ สนามซ้อมเราเยอะนะฮะใครอยากมาซ้อมตัดที่ร้านเชิญเลยนะครับผมยินดีครับไม่เก็บค่าเช่าครับ เอาเครื่องเอาน้ำมันมาด้วยก็ดีครับผม ตัวนี้เอาไปเบาๆแล้วกันนะครับเอาไป อ่าสามพันลมส่ง นะครับ ใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะครับเรียวบิลานเบา ตัวนี้เราเจาะเพิ่มวาล์วให้นะครับเพื่อให้มันตัดได้ต่อเนื่อง เพราะบางที บางที ฝามันตันอย่างเงี้ยครับถ้าเราไปเจาะฝาน้ำมันก็จะรั่วก็เลยต้องขยาย แบบเจาะใส่วาล์วให้เอานะครับ อันนี้เขาติดเอ็นกลมมาจากญี่ปุ่นนะ อืมลองดึงดูดิอ่าแบบสะพายอย่างเงี้ยไม่ต้องลงดึงดูดิ แหม <laughs> นะครับนี่เขาติดเอ็นเอ็นกลมมานะฮะเอ็นกลมมันจึงเนี่ยถ้าเป็นได้ ถ้าได้เอ็นที่เป็นเอ็นซอนะหญ้าพวกนี้นะมันมากเลยนะจะบอกให้พี่สีตัวสีมิลสีดำอ่ะ นะครับ แต่ว่าตอนนี้หมดนะก็คือเล่าให้ฟังนะครับพี่เล่าให้ฟัง อันนี้มันเอ็นเอ็นมันกลมความคมมันก็จะน้อยกว่าประเภทเอ็นเหลี่ยมนะครับแต่ว่ามาโฆษณาเรียวบีนะครับไม่ใช่โฆษณาเอ็นนะครับผม ของแถมก็จะมีสายสะพายเครื่องมือกระปุกผสมน้ำมันนะครับ ใบมีดไม่ให้แล้วเนาะเอานี่ไปเลยแล้วกันเนาะอืมพอขายถูกให้แล้วครับ สามพันนี่ฮะ EKK เรียวบี สองหกนะครับ นี่สภาพ เสร็จหมดละ ตัดหมดหมดตัดมาแล้วเมื่อเช้าแล้วรอบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้นะครับอ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ สามพัน รวมส่งครับสวัสดีครับ